Good morning everybody. Good morning. Only um, this is not big enough. Oh, what you do, Daddy? You oh, can't get your uh, big ant through there. What you do, daddy? What not big. She's being an ant. Oh, she be the ant, okay. Phone, sound. Yes. uh Yes. Bye, go back to Jim now. you hungry my ไห a เดี o ร์ you want my m บ m m นมีกเล็บริอ๋อ s o อ r y รชีวิตของแม่บ้านก็จะประมาณนี้แหละคะ่ะเพื่อนๆคะ่ะี่ยังท่านได้เก็บกวดเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ ตามพื้นตามยังชีวิตของแม่บ้านอินยูเอทำเองถูกยางค่ะที่ mm hmm. เราทำได้เนะค่ะประหยัดตังค่ะ mm hmm. นี่แหละค่ะไว้แล้วที่ใส่ได้เองอ๋ออ๋ออ๋ออ๋ขุดข้าในเอ็กซ์ไซร์ลายแดดสวยแทะ โอเคเลดก็อันนี้ก็เฟบอเริ่มบอลลูนไปเล่นน้ำกันค่ะวันนี้อากาศดีอีกแล้วบรรยากาศดีอีกแล้วฝนไม่ตกค่ะ He's so heavy. Oh, heavy, heavy, heavy. <laughs> oh, <mommy>. oh, <laughs> oh. Come, Daddy. 1, two, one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  two. all back daddy Oh है ना ก่อนจะเข้าไปทําความสะอาดบ้านอีกครั้งเนาะค่ะเนาะพาน้องนารินออกมาเล่นน้ำแป๊บค่ะนางอยากเล่นน้ำอะลูกโป่งน้ำค่ะะคบรรยากาศหลังบ้านบรรยากาศหลังบ้านวิวสวยงามเลยทีเดียวน้องนารินปิดเทอมแล้วค่ะเพื่อน ยัดเดียขอบคุณค่ามามีก่อนลูกเซ่ Say ขอบคุณค่าก่อน yeah, <laughs> slower than the computer. Why is this taking so long? It's just, uh, Sorry, the computer just started up. Adult horse. I'm an adult horse. Let's go. Let's go. Yeah. สไปเลียได้บานเต็มที่แล้วค่ะเพื่อนๆดอกใหญ่สวยงามเลยทีเดียว ช่วยพ่อทำงานกูจอบสวินหัดนะตัดแต่งกิ่งใหม่นาลินช่วยเก็บว้าวมมีเยสสวินหัด

สองทุ่มครึ่งค่ะสองทุ่มครึ่งที่ยังไม่กาเนาะค่ะเน,ะน,น่ะกูจอบไหมเดียร์กูจอบ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆคะ่ะฝากคลิปจะต่อไปของแม่บ้าน in USA ด้วยนะคะน่พอกันคลิปหนานะะเลยค่ะแล้วบายบายถ้าชอบก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแม่บ้านน้ำเลยค่ะเด้อบายบายลูกนารินบายบายนารินบายบายก่อนลูกบายบายบายแดด d y บายบาย แม่บ้านขอตัวก่อนค่ะจัดแจงสวยสองพอลูกเก็บกวดกิ้งไม้ก่อนนะคะตะวันไก่จะตกดินนะไปแล้ว